สวัสดีครับพี่น้องครับและสบายดีพี่น้องสุขนาพี่น้องเนาะคนเก่าคนเดิมพี่น้องมื้อนี้ อ่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิพามารับชมพี่น้อง วิธีขึ้นปลาแซลมอนพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผู้ขาสิพาไปรับชมว่าการขึ้นปลาจังไดมีจังไดพี่น้องเนาะนี่จะพาไปเบิ่งพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องก็ก็จะไปรับชมพี่น้องก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อกดกระดิ่งพี่น้องที่ว่าแจ้งเตือนพี่น้องเนาะที่มีคลิปใหม่ๆลงซุมื้อซุมื้อว่าซั่นพี่น้อง อ่ะพี่น้องเนาะถ้าผู้ขาบ่ผิดกันได้พี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อถ้าพวกเขาบอกดีกันได้ก็ บอกด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่ากันพี่น้องเนาะกับคอมเมนต์บอกว่าเออคำนั้นคำไหนบ่ถูกต้องก็บอกด้วยพี่น้องเด้อ อ่ะพี่น้องอย่าชี้ไปได้พี่น้องไปรับชมกันเด้อพี่น้องเด้อไปเลยครับ แล้วพี่น้องเนาะ เนี่ยขึ้นปลาแซลมอนครับพี่น้องเป็นปลาแซลมอนพี่น้องพี่น้อง พวกขาขึ้นในตัวหนึ่งพี่น้องขึ้นในตัวหนึ่งบ่ได้ เพราะปลาวันนี้มีสองตัวพี่น้องปลาวันนี้พี่น้อง ให้พวกขาตั้งกล้องไว้พี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง พวกขากำขึ้นไปเบิ่งพี่น้องเนาะ เบิ่งวิธีจังไดพี่น้องเนาะ ไปตาทางออกพี่น้องเนาะตาทางออกพี่น้องเป็นเศษปลาพี่น้องเนาะ เป็นย่ำพี่น้องเนาะ เป็นย่ำปลาพี่น้องย่ำปลาแซลมอน
เออเกมปลาแซลมอน
พี่น้อง มันตัดเหนียวพี่น้องเห็นบ่
โอ้ไม่ละมั้ง
พลิกเลย เออพลิกเลยได้เลยมั้ง พลิกพลิกพลิกเอาล้านมันเข้า เอาพี่น้องเนาะ
แล้ว
หืม
อยากปิ้งเลย โอ้น่า มาเลย เซ่
เดี๋ยวเดี๋ยวออกเลยได้แล้วเดี๋ยวออกเลย พี่น้องมากับแตงปลาพี่น้องมากกันนี่ตัดออกพี่น้อง แต่ว่ามีผู้ขึ้นปลาแบบนี้บ่หรือว่าเป็นคนละแบบเนาะขึ้นปลาพี่น้องเนาะบ่คือกันบางคนขึ้นปลาแซลมอนบ่คือกันพี่น้องเนาะบางคนเนาะ ตกแต่งปลาเนาะตกแต่งปลามันงามพี่น้องยามมาขึ้นยามมาเอาปลาแซลมอนมาขายเนี่ยมันสิง่ายพี่น้องเนาะ เศษมันนี่เฮ็ดกินได้พี่น้องเศษเนาะ เศษกินได้พี่น้องเศษมันเฮ็ดกินได้ สี่เลยพี่น้องเนาะชีวิตอยู่ประจำบ้านพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมฝากพี่ฝากน้องเด้อกดไลค์กดแชร์เลยพี่น้อง สิมีคลิปใหม่ๆลงเสมอเสมอได้พี่น้องเด้อ เพราะผู้ค้าก็ บ่ได้ไปใช้พี่น้องเนาะ สิละนอกจากว่าเออบ่เมื่อยหรือว่า สิได้ค่อยไปถ่ายคือหมู่บ้านนี่บ้านนี่ไปซื้อพี่น้องเนาะไปถ่ายแบบตลาด ไปเบิ่งพี่น้องเนาะ ผู้ค้าก็จังซี่แหละพี่น้องแต่ละมื้อ
เนี่ยมาตรงปลากิโลเหรอ อันนี้ไม่ไม่มีฝาใช่ไหมสุก
หืม มีแน่เดี๋ยว พี่น้อง ค่อยจับพี่น้องไม่ปลาพี่น้องค่อยจับจับแห้งบ่ได้พี่น้องมันมันสิแตกพี่น้องเนาะ คันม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 ีน้ำเช็ดออกจักหน่อยพี่น้องเนาะ มาแต่งป่าพี่น้องมาแต่งจักหน่อยพี่น้องเนาะแต่งให้มันงามพี่น้อง ระวังแต่มือพี่น้องเนาะระวังแต่มือพี่น้อง โอ้โห ไม่ได้สั่งอันนี้ หืม โอ้ นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ พี่น้องเสียดเห็นบ่พี่น้องเสียดมัน
ไม่ต่อ สร้างสร้างขนาดนี้เลยเหรอ
เอาแล้วพี่น้อง โอ้ พี่น้องเนาะ สวยเลยพี่น้องเนาะ
มีที่แช่ไหม
ฮะ
มีที่แช่ไหม
ไปฝากไปฝากไปฝากที่บ้านเลยให้เขาโทรให้เขามาเอาเลยที่บ้าน แล้วเราก็ไปสั่งตู้ตู้ใช้ที่บ้านมันเยอะ แล้วตู้ที่บ้านจะได้อยู่ ฝากที่บ้านเลยมันจะได้อยู่ให้โทรนะเขามาเอา
ไม่มีที่แช่ สั่งมาเลย
ไปฝากที่บ้านแล้วก็ให้มาเอา ตู้เช็คที่บ้านมันเยอะนะตู้เราไม่ไม่ได้นะตู้เรา
ใช่ถ้าแช่เป็นถุงนี่สบายเลยเลยที่บ้าน
เออ
ใช่ถ้าหลานมากินเยอะ
เออใช่แล้วเราก็ต้องสั่งไง
ๆอ่า
สั่งที่บ้านเอา
ตอนตอนนี้มีใช้อยู่มั้ง
มีอยู่ ลองให้บ่เนี่ย พี่น้องเห็นบ่ ปลาปลากินเดียวครับพี่น้องปลากินเดียวพี่น้อง ปลากินเดียวเด้อ
ไม่พี่ว่า
หืม หืม
มันไม่ใช่แหละ
ไฟแดง เสียชีวิตอยู่หานอาหารพี่น้องเนาะ มาอยู่กับผู้ค้าที่เดียวพี่น้องเนาะ ที่แล้วแล้วพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเนาะผู้ค้าเขาจะคิดแล้วพี่น้องเด้อแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายครับ